สวัสดีค่ะ วันนี้อันก็จะมารีวิวแป้งที่คุณสายป่าน beauty blogger ใช้ และคุณพิมรี่พายก็ใช้ด้วยนะคะ หาซื้อง่ายๆที่ 7-Eleven ค่ะ นี่เลย Verena Envy Powder ค่ะ เขาก็จะมีพับให้มีกระจกในตัวนะคะตัวนี้ แล้วก็เขาจะเป็นแป้งที่ผสมรองพื้น สามารถทาลงบนผิวได้เลย โดยที่ไม่ต้องลงรองพื้นก่อนนะคะ อันก็จะมีรอยสิวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันปกปิดได้ดีจริงๆค่ะ สีเขาก็จะกลืนไปกับผิวนะคะ ไม่วอกไม่เทาดูเป็นธรรมชาติ แถมยังช่วยกันน้ำกันเหงื่อไม่เยิ้มนะคะ ตัวนี้อันใช้เป็นเบอร์ 02 นะคะ สีเขาจะธรรมชาติมากๆเลย สามารถเติมระหว่างวันได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ทาทีเดียวอะทั้งวันก็เอาอยู่เลยค่ะ ราคาเขาก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 145 บาท มีจำหน่ายที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะ สวัสดีค่ะ